ผมเปิดร้านเรียบร้อยครับ ติดตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็จะพาดูโปสการ์ดวันนี้ครับมีวงเวียนพระนารายณ์มีองค์พระนารายณ์มีปางสามยอดล้อลิงสองตัว มีองค์พระในปางสามยอด มีลายแกะหินบายน มีปราสาทพระเจ้าเหา มี ท่อส่งน้ำมาวังนารายณ์ แนมอยู่ในวังนารายณ์หมดเลย แล้วก็มีกำแพงท่าโพกำแพงท่าโพตรงนู้นไม่เกี่ยวกับวังนารายณ์นะครับ มีลายแกะหินบายนลพบุรีเป็นบายนนะศิลปะบายน artist บายน แล้วก็มีลิงปางสามยอดนะ ลิงกับลูกลิงนะครับ แล้วก็มี งาน masterpiece มีองค์สมเด็จย่ากับองค์รอเก้านะครับ สองใบนี้ราคาจะไม่เท่ากับใบอื่นนะครับ อยู่ที่ 9,999 แต่ใบปากกาเนี่ย อยู่ที่100กว่าบาทนะครับ ใบละ100เพราะงาน masterpiece แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับ 999 แล้วคุณก็ต้องคิดราคาเอาเอง ตู้ไม่ไหวก็ต้องต่อลงมามีเลข9อยู่ด้วย ตู้ไหวจะให้เกินก็ต้องมีเลข9อยู่ด้วย แต่หัวใจหลักทั้งหมดคือห้ามเดือดร้อนกับตัวเองและครอบครัวและผู้อื่นนะครับ เอาความบริสุทธิ์จิตวิญญาณมาคุยกันครับ แล้วก็มีองค์พระในวัดพระศรีมหาธาตุ จะรู้ได้ไงวัดพระศรีมหาธาตุตรงไหน หารถไฟโบราณในลพบุรีนะครับ อยู่ด้านหน้าของสถานีรถไฟนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุอยู่หน้าสถานีรถไฟหารถไฟโบราณ เจอปุ๊บก็จะเจอวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็ศาลอนุสรณ์จะตรงไหน ลองดูในเมืองลพบุรีเป็นศาลเจ้าจีนไปถ่ายรูปสวยๆได้ครับศาลอนุสรณ์ ศาลลูกศรลพบุรีนะครับศาลเจ้าจีน แล้วก็มีซุ้มค่ายนารายณ์มหาราช แล้วก็จะมีดูดี มีเจ้าพ่อสัมปการโทษครับ แล้วก็มีโรงเลี้ยงช้างนะครับ ในวังนารายณ์ลพบุรี แล้วก็มีลายไกหินบายน แล้วก็มีเจ้าพ่อสัมมการเนี่ยครับซุ้มนารายณ์ แล้วก็มีเจ้าพ่อสัมมการนะครับ เจ้าพ่อสัมมการ แล้วก็จะมี เจ้าพ่อสัมมการ แล้วมีซุ้ม ค่ายนารายณ์นะครับ แล้วอันนี้จะอยู่ไกลสุดเลย พระที่นั่ง เยน พระที่นั่งไกรสอนศรีหราชนะเลยสวนสัตว์ไปทางเจ้าพ่อปากจันเจ้าพ่อปากจันโดนตื้อไปแล้วครับ แล้วก็มี บ้านวิชาเยนตรงนู้นเลยครับ แล้วก็แต่รูปองค์วิชาเยนโดนซื้อไปแล้วนะครับพี่ไกด์ซื้อไปแล้ว แล้วก็มีสมเด็จโตลูกเป็นลูกรัชกาลที่หนึ่งผู้แต่งบทชินบัญชรนะครับ แล้วมีองค์รอเก้ากับยายบัวนะครับ แล้วก็มีกำแพง เป็นส่วนหนึ่งของประตูชัยแล้ว กำแพงของอะไรอะ กำแพงของ ไอ้กำแพงวิชาเยนนะครับ อยู่ในค่ายทหารหน้ามหาลัยราชภัฏเทพสตรีถ้าเกิดขี่เข้าในเมืองก็จะมองทางค่ายทหารก็จะเห็นกำแพงนี้อยู่นะครับตอนนี้ต้นไม้ปกคลุมหน่อยครับ โอเคครับโปสการ์ด มีอยู่แค่นี้เดี๋ยวผมจะวาดใหม่แล้วโอเคครับยังไงมาดูงานนะครับแผ่นละ100ครับแผ่น masterpiece จะไม่เหมือนกันนะครับมาคุยกันนะครับ โปสการ์ดเลยแค่นี้ครับ แก้มมาวาดแผ่นใหม่กันดีกว่า ที่นี่ลพบุรีบ้านเราครับ อยู่ปางสามยอดลพบุรีขอให้เจ้าพ่อสัมปกายคุ้มครองทุกคนนะครับเจ้าพ่อ เนี่ยทางขึ้นเจ้าพ่อสัมปการ ไปกราบไหว้ได้ครับขอพรขอโชคขอลาภขอเนื้อคู่ได้ครับ วาดต่อแล้วลพบุรีบ้านเราครับมาเที่ยวกันงานวังวันที่2นะวันงานลายวันที่2แล้วครับเดี๋ยวมีเดินขบวนใหญ่นะครับวันนี้ หยุดแล้ว วาดรูปแล้วครับ